Honda HR V หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สิบห้าจุดสิบหก ไม่ก็ไม่ไม่ถึงแสน โคตรสวยเลยสีขาวนะใครหาอยู่นะครับ ตัว เอส ยู วี ผ่อนหมื่นเดียวนะครับ กระจังหน้า HR V นะครับ สีขาวสวย สวยมาก ๆ แล้วพี่ดูล้อแม็กเมิก นะไฟเลี้ยว แอล อี ดี เพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ เพิ่งเข้ามือจับโครเมียมนะครับ part ชุดแต่งตามตามรอบคันมาแล้วนะ เป็น part ของชุดแต่งของเขานะครับ นี่ดูแผงประตู โอ้ดำหนังสวยลำโพงลำโพงกลมนะครับ ดูนี่ สุดจริง ๆ แล้วตัวนี้เป็นตัวเบาะหนังนะครับ แอร์บงแอร์แบ็กไม่ต้องพูดถึง side airbag แอร์แบ็กหน้าแอร์แบ็กข้างแอร์แบ็กหลัง หน้าจอเป็นไอ้หน้าจอไอ้นี่แล้ว หน้าจอดิจิตอล ดิจิตอล นี่พี่ดู ดูแผงประตูด้านข้าง เนี่ย ตะเข็บข้างเดิม นี่ก็เรียกเดิมอย่างนี้ นี่คือพับเบาะไว้ให้นะ นะพับเบาะไว้ให้ถ้าเกิดจะใช้ก็ ดึงขึ้นมา เดี๋ยวดึงขึ้นมาให้ดูก่อน นะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถวาง ISOFIX ได้นะ นะครับตัวนี้สามารถวาง ISOFIX ได้นะครับ วาง ISOFIX ได้นะมี ISOFIX สองจุดนะดูได้ ดูนะครับ ISOFIX สองจุดนะ ท้ายหลังเป็น HR V นะครับ HR V ตัว E Limited E E เติม E แปดสิบห้า ได้ iVTEC นะ เซ็นเซอร์หลัง สอง จุดนะครับ เซ็นเซอร์หลัง สอง จุด ดูท้ายหน่อยสิจ้าว่าสวยไม่สวย อุ้ยสวยจัง ท้ายหลังเดิมนะครับ ท้ายหลังเดิมนะ ท้ายหลังเดิมนะครับ รวมถึงถาดหลัง HR V นะครับ อึ๊บ นี่ครับหลังเดิม นี่เขาเรียกท้ายหลังเดิมเราอาแท้จากโรงงานนะ คนไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ ก็ตามตามอย่างนี้รถสวย HR V แล้วก็ได้เรียบหรูได้ดูดีนะครับ เรียบหรูดูดีคันนี้ ดูแผงประตูด้านข้าง สวย ที่เหยียบเพื้นโลโก้ HR V ยังอยู่ครบ เปิดตะเข็บข้างให้ลูกค้ารับชมหน่อย เดี๋ยวจะเปิดค่างวดผ่อนค่าอะไรให้นะครับ แล้วลูกค้าจะได้ร้องว่า เอาจริงเหรอ จะถามพี่เสือว่าเอาจริงหรือเปล่า เอาจริงแหละค่ะนี่แหละ ดูแผงประตูด้านข้างนะครับ ระบบนี่ควบคุมแผงแผงหมด กระจกข้างนะครับ ปรับกระจกนะครับ ล็อก ฝันกระจกครบหมดนะครับ รวมถึงตรงนี้ ชัดเจนนะ ทราบแล้วเปลี่ยนเลย นะครับ ใครได้ตัวนี้ไปรักตายเลยนะครับ รักตายเลย นี่ดู ไปเปิดห้องเครื่องให้ดู ไมล์เก้าหมื่นโลนะ ตัวนี้มาพร้อมกับ cruise control พวงมาลัย multifunction หมดแล้วนะ นะ cruise control พวงมาลัย multifunction หมดแล้ว ไปดูห้องเครื่องกันสีขาวสวยอยู่แล้ว นะครับมีสองสีนะ มีขาวกับดำนะ เอาได้เลยนะน็อตหน้าดูถ่ายน็อตหน้าให้ลูกค้าหน่อยครับ น็อตซ้ายเดิมนะ ไปดูน็อตขวาเดิมนะ นะครับดูนี่มอกอยู่ครบ ดูง่ายรถผมมันดูไม่ยากนะครับมันเดิมแล้ว เอ บี อง เอ บี เอส มีอะไรครบหมดดูเลยร้อยเมตรอาร์แท้จากโรงงานเนี่ยเนี่ยยังไม่เคยแกะเลยเลยเนี่ยเราตีแต้มเขียวสีเนี่ย นะครับแล้วถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดราคาค่างวดผ่อนให้นะครับกับตัวนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับโปรโมชั่นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวต ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ชอบไม่ชอบแบบนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจพิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะครับสำหรับตัวนี้จัดให้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอางี้แล้วกัน ไม่ต้องคิดเยอะคิดแยะให้มันวุ่นวากมากมายขายกอห้าเก้าเก้าจัดให้ ผ่อนเดือนละหมื่นรายได้เกิน สองหมื่น บาทมาเอาไปฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวแถม warranty เครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โลซ่อมฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบรายการส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บแวต คุ้มไหมถ้าคุ้มจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดจอง สองหมื่น ช่องทางการติดต่อพี่รู้รู้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดบางคนเล่นไม่เป็นโทรเบอร์สอบมา ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับร้านตั้งอยู่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะมาไป test drive กันไปลองรถให้ลูกค้าดูว่าศักยภาพรถผมเป็นยังไง นะครับดู ดูนะพี่นะ เอา โอ้น้ำมันหมดด้วย ไมล์แปดหมื่นเก้าพันกิโลเมตรนะครับ ไมล์แปดหมื่นเก้าพันกิโลเมตรหน้าจอสวยมากหน้าจอสวยมากฝั่งขวาเป็น cruise control นะครับฝั่งซ้ายพวงมาลัย multifunction นี่ยังไม่ได้ทำเช็ดเชิญล้างเลยนะ เดิมๆมาเลย นะครับเดิมๆมาเลยอ้าวเบรกมือนะ ระบบวิทยุนะครับก็ชัดเจนก็ตามมาตรฐานเขา เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี iPod มือถือ Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับรวมถึงกล้องหลังนะครับ นะครับรวมถึงตรงนี้นะเห็นไหมพี่เห็นไหมดูดิพี่ดูดิ วิทยุวิทยุใช้ได้หมดนะระบบเอ้ยระบบแผงอันนี้เขาเรียกว่านะ แผงแอร์นะครับขึ้นลงนะครับปรับขึ้นลงเป็น touch screen แล้วนะครับอ่ะไป test drive รถกันนะครับไป test drive รถกัน อ่ะไป นะครับ โอ้น้ำมันหมด ไปไม่ได้ ไปไม่ได้น้ำมันหมด คันนี้น้ำมันหมดนะไปไม่ได้นะ นะครับน้ำมันหมดวิ่งวิ่งรอบหนึ่งได้มั้ง น่าจะได้นะวิ่งรอบหนึ่งนะ แค่นิดเดียวเองเดี๋ยวเสียจะให้ลูกน้องมามารับ น้ำมันหมด แห้งเช็คเลย นะครับกลัวเหมือนกัน อ้าวพี่ ขยับขึ้นให้ผมหน่อยสิพี่ อืม พี่จะจอดค้างทำไม อืมพี่ก็ไปไม่ได้อยู่แล้วรถมันก็ติดถูกไหมอืม อ่านี่ดูนะครับอ่าเดี๋ยวเทสได้ให้ดู นะสภาพสวยๆเลย โอ้โหมาเอาได้เลยนะ คันนี้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวผ่อนหมื่นเดียว นะครับ บวกลบแล้วแต่เครดิตลูกค้านะนี่ลองรถให้ดูได้เลย นี่ดู โอ้โหโอ้ย เอช อาร์ วี ดีมาก ดีมากผมบอกได้เลยว่าดีมาก และก็ดีมากๆนะครับปีสิบห้ามีสองคันนะใครไม่ชอบสีขาวมีสีดำนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบสีดำนั่นแหละครับผมมีสีขาวให้คุณเลือก นะสองสีคุณต้องซื้อผมสักสีแหละขาวกับดำมันพิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับนี่ดูดิ นะ เอฟ ซี พี่เสือนะห้าเก้าเก้าฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวเดอร์ นะครับรถมันติดนะวันนี้วนได้ไม่ไกล รถมันติดนะวนได้ไม่เยอะ อืม เข้าร้านเนี่ย นะใครที่ร้านผมก็ตั้งอยู่ที่ซอยศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับเข้าได้สามทางนะเข้าทาง อุดมสุขซอยหกสิบบางนาตราดซอยยี่สิบสามแล้วก็ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับถ้าใครมาไม่ถูกก็ Google Map เลยพี่เรื่องรถไว้ใจพี่เสือเลย นะเอา Google Map ได้สะดวกเลย นะถ้าเกิดจะเอาแบบนั้นนะ โอ้โห ร้านผมอยู่แค่ตรงนี้นะ วันนี้วันวันอาทิตย์วันเสาร์นะโหรถติดมาก ติดปากซอยไม่รู้ติดอะไรกัน คนเที่ยวเยอะคนออกจากบ้านเยอะ นะเศรษฐกิจดีก็ใครที่อยากมีรถใช้เป็นส่วนตัวก็มาเอานะ นะเดี๋ยวเล่นระหว่างรอเล่นหน้าจอไปเรื่อยๆเล่นเลยได้บ้างเนี่ย โทรศัพท์ audio บลูทูธ Wi-Fi เอามีบลูทูธ Wi-Fi นะ ข้อมูลรถ ปรับนาฬิกงนาฬิกานาฬิกาตรงตรง บลูทูธ Wi-Fi สถานะเปิดปิดบลูทูธไลเชื่อมต่อแก้ไขรหัสจับคู่โอเค ระบบ audio นะครับ ระหว่างรอโทรศัพท์ใช้ได้นะเชื่อมต่อโทรศัพท์รายชื่ออุปกรณ์บลูทูธ ระบบจะเป็นการแก้ไขหน้าจอพื้นแสดงแสดงผลเสียงเตือน มันก็ค่อนข้างจะครบถ้วนนะ ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ข้อมูล ระยะทางอ๋อสามารถคำนวณระยะทางได้ด้วยนะคันนี้ ดูที่คำนวณระยะทางดิ อ๋อ แต่ก่อนมันอยู่หน้าจอเดี๋ยวนี้ โอ้คำนวณระยะทางระหว่างติด โอ้ไฮโซเว้ย อือหือ ก่อนหน้านี้กี่กิโลลิตรสิบสองกิโลลิตรอ๋อคำนวณได้ว่าสิบสองกิโลลิตร อืม ดีหรือเปล่าไม่สิบสองกิโลลิตรนะ ลองเล่นไปเรื่อยๆอันนี้เปิดขาวดำได้ ความสว่างได้เอาสว่างหน่อย ผมชอบสว่างสว่าง อืม สายตาไม่ค่อยดีแล้วอายุเยอะนะครับต้องสว่างหน่อยนะครับแล้วก็มีเบรกไฟฟ้านะเบรกไฟฟ้าแล้วก็ตัว brake holder นะครับก็ paddle shift ด้านหลังนะครับ รอเข้าร้านแล้ว มารอเข้าร้านแล้ว ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับก็ แจ้งมาได้เลยนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะ คันนี้นะครับสาห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับกุญแจ keyless start นะมีสองสีให้เลือกขาวกับดำนะ อยากได้สีไหนเอาสีนั้นนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะจ๊ะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับ เอฟ ซี นะครับใครอยากได้ก็ติดต่อติดต่อพี่เสือมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยใครสนใจพิมพ์สนใจมาหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก หกพร้อมจองโดนใจโอนจองมาสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ